สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับแต่เรามาดูก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรก้องฟ้าวันของโอมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์คู่ที่สองนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือชูซับเล็กต่ออิทธิพรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับบุญเลิศสอบุญมีฤทธิ์พิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์นะครับและคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชูทรัพย์สอสละชีพพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่หลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเสือเกมชอโชคเจริญการช่างส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแก่นเพชรสิงห์มณีชัยพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนๆท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยกสองสี่ครับต้องมีอันดับหน้าก่อนนะครับและตามด้วย พี เอ เค สองสี่ ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง แอท พี เอ เค สองสี่ ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบให้ลุ้นกันหนึ่งคู่นะครับแล้วก็มีการป้องกันแชมป์กันอีกหนึ่งคู่ด้วยครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่สิบสามนะครับรอบสี่คนสุดท้ายนะครับคู่นี้คนชนะจะเดินหน้าเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะไปชิงอันดับสามนะครับ มาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนนะครับหรือว่ากระเป๋าลิงกี้หรือว่าสอแสงไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรก้องฟ้าวันของโอมนะครับหรือว่าซุปเปอร์แมนต่อสิริวัฒน์หรือว่าสิทธิ์ครูแป๋วนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดเพชรเอกเป็นนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับอายุสิบหกปีแฝดพี่ของเพชรโทเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงดักเตะดักแทงครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเซียนนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีเสี่ยบูมนะครับอภิปรัชเลือตาชีวกุลนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้นอกยกที่สามนะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่หนึ่งสายลมสวนอาหารปีกไม้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนเหนือดวงวอธีรวัฒน์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรก้องฟ้าเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับอายุยี่สิบสองปีเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่วันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับแล้วก็มีเสี่ยโอม เอ็ม บี เค นะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองที่เวทีมวยกองทัพอากาศชกหนึ่งร้อยสามปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่สองพยัคฆ์มณีสวนจากคาเฟ่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนเคนแจ็คสันมวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามปอนด์เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินก็สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณเก้าสิบไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสอง กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณห้าสิบสองกิโลกรัมนะครับคู่นี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันคู่คี่สูสีนะครับและเป็นมวยรอบนะครับรอบรองชนะเลิศด้วยนะครับฉะนั้นคู่นี้ไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้แน่นอนนะครับอาวุธหนักแรงนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มได้นะครับส่วนฝ่ายแดงนี่ก็เป็นประเภทจังหวะฝีมืออาวุธดูหลากหลายนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียมนะครับผมดูว่าหลักเหลี่ยมฝีมือมวยอาวุธมวยดูหลากหลายกว่านะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับปลายๆดูหลากหลายกว่านะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรก้องฟ้าวันของโอมไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่สิบสามได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนครับมาถึงคู่ที่สองนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกครับและก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์เวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับเจ้าของแชมป์ก็คือชูซับเล็กต่ออิทธิพรนะครับหรือว่าสอสละชีพหรือว่าสอแสงอรุณนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินผู้ท้าชิงก็คือบุญเลิศสอบุญมีฤทธิ์นะครับหรือว่าพายชุมพลสิทธิ์บุญเลิศพิกัดหนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์นะครับก็เป็นนายชกจากจังหวัดสุรินทร์อายุ สิบเก้า ปีเป็นมวยขวาครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าแทงแรงศอกสวนอันตรายบู๊ดุดันนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ตออิทธิพรนะครับที่อุดรธานีมีเสียตักตออิทธิพรนะครับอิทธิพรสิทธิพรหมเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนคุณพิชิตแดนเซนจูรี่นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ด้วยนะครับชนะคะแนนคุณพิชิตแล้วก็คว้าเข็มขัดมาครองได้สำเร็จนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนแม็กแม็กวิกเกอร์ภูเก็ตไฟท์คลับนะครับนักชกชาวออสเตรเลียนะครับที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนกิ่งเพชรบ้านแรมบ้านะครับที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะหนึ่งแล้วก็สะดุดแพ้สองไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับบุญเลิศเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาอายุสิบเก้าปีเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมสัดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สบุญมีฤทธิ์นะครับมีเสดอนสุราชอุดรนินอุบลนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเพชรนิรุตบังหมัดคลองตันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้นอกยกที่หนึ่งนะครับฮาคิมบานะครับนักชกชาวฝรั่งเศสที่ศึกวันลุมพินีชกหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ล่าสุดนะครับชนะนอกยกที่ห้าคุณพิชิตแดนเซนจิรี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าปอนด์เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะสองแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับทั้งคู่สูงประมาณคนละหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ก็ชกมาประมาณคนละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงเจ็ดสิบสามกิโลส่วนฝ่ายน้ำเงิน เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสอง กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงดูจะหนักกว่านะครับล่าสุดชกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกไว้เพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าปอนด์เท่านั้นเองนะครับเทียบกันที่น้ำหนักปล่อยๆนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะหนักกว่านะครับคู่นี้นะครับเอาชนะทางด้านคุณพิชิตมาด้วยกันทั้งคู่นะครับจึงประกบเจอกันได้นะครับและเป็นการป้องกันแชมป์ด้วยนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบุญเลิศสอบุญมีฤทธิ์นะครับฟอร์มดูดีกว่านะครับและหน้าเสือสภาพแวดล้อมบรรยากาศในเวทีดูได้เปรียบนะครับมีทีมงานสอบุญมีฤทธิ์นะครับมาดันหน้าเสือดันราคาที่มุมผมดูบรรยากาศดูได้เปรียบนะครับคู่ขี้สูสีไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านชูซับเล็กต่ออิทธิพรไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดรุ่นซุปเปอร์เวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่ที่สองนะครับของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบุญเลิศสอบุญมีฤทธิ์ครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือยอดศิลาชห้าพยัคฆ์นะครับหรือว่ายอดนักรบพอบุญสิทธิ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชูทรัพย์สอสละชีพหรือว่าต่ออิทธิพรหรือว่าสิทธิ์เจเพนพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดศิลาเป็นนักชกจากนครราชสีมาอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ชห้าพยัคฆ์ที่ปทุมธานีมีเสียชายสุโขทัยนะครับพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศชกหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่สองเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเองที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับล่าสุดนะครับสะดุดแพ้นอกยกที่สามตีใหญ่ พีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ศึกวันลุมพินีชกหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เมื่อวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะสองแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชูทรัพย์เป็นนักชกจากมหาสารคามอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีดักสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับหลักเหลี่ยมดีและฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ต่ออิทธิพรนะครับที่จังหวัดอุดรธานีนะครับมีอาจารย์ตักต่ออิทธิพรอิทธิพรสิทธิพรนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีนายกจำเริญสละชีพให้การสนับสนุนสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนข้าวเหนียวสิทธิผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับที่จังหวัดมหาสารคามหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ล่าสุดก็ย้ำแค้นชนะคะแนนเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ดูจะลอยๆเหลี่ยมๆกว่านิดหน่อยนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนี่ทั้งคู่ชกมาประมาณคนละเป็นร้อยไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงห้าสิบเก้ากิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับคู่นี้กระดูกมวยนี่ถือว่าใกล้เคียงกันไม่ห่างนะครับแต่ว่าฝีมือมวยอาวุธมวยผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงอาวุธมวยดูจะรวดเร็วกว่านะครับวันนี้ก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดศิลาชห้าพยัคฆ์นะครับดูว่าฝีมือมวยอาวุธมวยดูรวดเร็วกว่านะครับต้นๆเชื่อว่าน่าจะออกนำไปก่อนนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนทรันชูทรัพย์สอสละชีพไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามนะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดศิลาชห้าพยัคฆ์ครับมาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเสือเกมชอโชคเจริญการช่างนะครับหรือว่ามงคล พีเคแสนชัยหรือว่า วี เอ็น ดี แบรนด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแก่นเพชรสิงห์มณีชัยนะครับหรือว่าแก่นเพชรเล็กสิงห์มณีชัยพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสือเกมก็เป็นนักชกจากนครราชสีมาอายุ สิบแปด ปีเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงคว้าคอปั้มตีเหนียวแน่นนะครับฟอร์มสดด้วยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่อาจศึกมวยไทยนะครับที่นครราชสีมานะครับมีคุณสายเรียมสินปุนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนจิ้งจอกขาวลูกเจ้าพ่อกุมภกันที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนสิงห์นาคาสิงห์อาชาที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนปราบปรามเล็กชอวสันที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแก่นเพชรเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นนะครับฟันศอกรุนแรงนะครับและช่วงหลังนะครับก็มีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรสลับกับเวทีเมืองกรุงบ้างนะครับโดยที่ปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่มราชภัฏสุรินทร์นะครับมีอาจารย์วิ่งพานุพันธ์ตั้นจัดนะครับเป็นคนดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้นอกยกที่สองเนตรพยัคฆ์ช่างแอวบุรีรัมย์ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรปิยะลานนาวอเตอร์ไซค์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่สามนะครับก้องเมืองศรีดับลันสารคามที่จังหวัดมหาสารคามนะครับเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งไฟครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ดูจะลอยๆเหลื่อมๆนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาเป็นร้อยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณหกสิบไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงหกสิบเก้ากิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงิน หกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงดูจะหนักกว่าด้วยนะครับคู่นี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือเกมชอโชคเจริญการช่างฟอร์มดูสดกว่านะครับกระดูกที่เวทีเมืองกรุงก็ดูดีกว่าด้วยเพราะว่าช่วงหลังก็จะชกที่เวทีเมืองกรุงตลอดเลยนะครับและเวทพิกัดเวทปะทะก็ดูใหญ่กว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านแก่นเพชรสิงห์มณีชัยไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือเกมชอโชคเจริญการช่างครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนนะครับผมดูหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดูอาวุธมวยดูหลากหลายกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนครับคู่ที่สองนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบุญเลิศสอบุญมีฤทธิ์นะครับฟอร์มดูดีกว่านะครับหน้าเสือสภาพแวดล้อมบรรยากาศต่างๆในเวทีก็ดูได้เปรียบดูดีกว่าด้วยครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินบุญเลิศสอบุญมีฤทธิ์ครับ คู่ที่สามคู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดศิราชอห้าพยัคฆ์กระดูกนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ผมดูฝีมือมวยอาวุธมวยของทางด้านฝ่ายแดงยอดศิลาจะรวดเร็วกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์ครับส่วนคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกนี่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือเกมชอโชคเจริญการช่างฟอร์มสดกว่านะครับและกระดูกที่เวทีเมืองกรุงก็ดูดีกว่าด้วยเวทปะทะก็ดูใหญ่กว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเสือเกมชอโชคเจริญการช่างครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ